สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แนะนำก่อนว่าในการต่อใบประกอบวิชาชีพนี้นะครับ เป็นระบบออนไลน์แล้วนะครับ ทุกวันนี้ นะ ในการต่อใบประกอบวิชาชีพที่เป็นออนไลน์นะครับ กดเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีความค่อนข้าง ยุ่งยากอยู่นะทำยากอยู่นะ ผมว่ามันยากอยู่ ทีนี้เราก็ มี keyword สำคัญในคลิปวิดีโอนี้คือ ให้ลองเริ่มต้นทำไปก่อน ทำได้ก็ดีทำยังไม่ได้ก็พับเก็บไว้แล้วเราค่อยมาทำใหม่นะครับใน รอบที่1อาจจะต่อได้ไม่สำเร็จ นะครับเราไม่หวังในรอบที่1เราหวังทำสำเร็จในรอบที่2ที่3นะครับทำเพื่อความเข้าใจก่อนนะครับอย่าไปหวังในรอบที่1โอ้ยฉันต้องต่อให้ได้ทำให้ได้ในรอบนี้เดี๋ยวมันจะเครียดแล้วมันก็จะทำไม่ได้ไปเลยนะครับเอารอบ2รอบ3รอบ4รอบ5นู่นแหละนะครับนี่ คือ keyword สำคัญนะครับในคลิปวิดีโอนี้ ทีนี้ เรามาดูในเรื่องของ รายละเอียดที่มันสร้างปัญหากวนใจให้เรา ที่ผมได้เข้าไปอ่านในเว็บไซต์ของครุสภานะฮะ คือการต่อใบประกอบวิชาชีพ สมัยก่อนนะครับ เป็นที่เป็นแบบออนไลน์นั่นแหละนะสมัยก่อนแบบออนไลน์ ยังไม่มี แบบ B license A license หรือตัว P personal อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มีนะ ก็คือใครหมดก็ต่อออนไลน์ก็จะได้ใบประกอบวิชาชีพเหมือนกันหมดนะครับเสียค่าสมัครไป200หรือเท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะครับตอนนั้นนะครับ ทีนี้ หลังจากวันที่15มีนาคม2566นะครับเริ่มใช้ในแบบ B license A license Personal license อะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้พูดในสิ่งที่ รายละเอียดที่เราจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เป็นแบบนี้เราก็จะกังวลว่าเราเข้าไปในเว็บไซต์เราก็จะเห็นว่าการต่อแบบก่อน15มีนาคม2566หลังจาก15มีนาคม2566อ้าวแล้วเราก่อนหรือหลังอะทีนี้ keyword ในตอนนี้นะครับอยากให้ทุกคนไม่ต้องกังวลใจว่าเราก่อนหรือเราหลัง ถ้าเกิดว่า เรา ใบประกอบวิชาชีพหมดเราหมดตอนไหนก็ช่างเถอะแต่เราจะมาต่อเนี่ยหลังจาก15มีนาคม2566เนี่ย ซึ่งปัจจุบันคือ68ที่ผมทำวิดีโออยู่เนี่ย เราก็ทำเป็นรูปแบบใหม่ นะครับมันจะเป็นรูปแบบใหม่ไปเลยนะครับ ก็คือใครที่ ใบประกอบวิชาชีพหมด แล้วเราก็ยังเป็นคุณครูที่ยังไม่เกินคศ1หรือคุณครูอัตราจ้างต่างๆนะครับที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการ นะครับเราก็ขึ้นเป็น Basic ก็คือ B License นะครับ เป็น B License นะครับเท่านั้นนะครับเท่านั้น จะไปเป็น A License ไม่ได้นะครับเพราะ A License เขาคือครูที่ มีวิทยาฐานะคือชำนาญการขึ้นไปนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับว่า เราหมดอายุตอนไหนก็ช่างเถอะแต่เราจะมาต่อในช่วงที่เขา ตอนนี้อะไรเลยเนี่ยที่มันแบบ เป็นระบบใหม่นะครับมี P License B License A License เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เป็นครูระดับชำนาญการเราก็ B License เลยนะครับ ถ้าเอาแล้วยังไงอ่ะ P License คืออะไรอ่ะอ๋อ P License ก็คือคนที่ไม่มีใบ ยังไม่สามารถที่จะสอบ ใบประกอบวิชาชีพได้ก็ให้ใช้ใบ P License เป็นใบแทนไปก่อน แต่ไอที่พูดเนี่ยคือ จะมาเน้นของ B License ก็คือ เรามีใบประกอบวิชาชีพแล้ว นะครับก่อนที่เขาจะมีการสอบเนี่ย ทุกวันนี้เขาสอบใช่ไหมแต่ก่อนเราไม่ได้สอบใช่ไหมเราก็ได้มาเลยนะ เราหมดอายุเราจะต่อก็ต้องเป็น B License อย่างเดียวนะครับอย่าไป P กับเขานะอันนั้นคือรุ่นน้องๆรุ่นใหม่ที่เขาต้องสอบนะครับ